ตัวหน่อย
สวัสดีครับผมหนุมาน สข.นิดคลองสามวาครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ชั่งเอ่อร้อยหนึ่งปอนด์ครับพี่
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
เอ่อมามาขาดอยู่ประมาณแปดจุดแปดครับ
อ่า นิดหน่อยนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่เอ่อพรฉิมพีครับพี่
อ่าชลบุรีนะว่าซ้อมมีใครช่วยบ้างไฟนี้
ใช่ครับ เอ่อมีซุปเปอร์แบงค์สายนาที
อืม
เพชรสายฟ้า
แล้วก็หลายหลายไทย
เอ่อ ได้หลายไทยครับใช่ครับ
วันนี้ชกกันช่วยเจอชกพร้อมกันพรุ่งนี้
ใช่ครับพี่
เก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
เก็บมาสามอาทิตย์ครับพี่
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอใครนะ
เออเก็บตกครับ
อ่า ก็หรือว่าบิ๊กนายชัยภูมิเคยเจอไหม
ใช่ ไม่เคยเลยครับพี่แต่ว่าเคยเคยเห็นผ่านๆอยู่ครับ
ได้เคยเห็นไหม อ่า เป็นไง พอรู้ไหมเขาชกยังไงสไตล์ยังไง
ผ่านๆพอก็พอทราบอยู่ครับก็พอ
อืม
ดูดูมาบ้างครับพี่
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
เออรอดูบนเวทีดีกว่าครับพี่ตรงนี้มันก็พูดอะไรมากไม่ได้
เนาะล่าสุด ล่าสุดชกไว้ที่ไหน
เออที่นี่เลยครับพี่
เออ เป็นไงวันนั้นโชว์ไว้
เออชนะน็อกครับพี่
น็อกยังไงวันนั้น
เออเหมือนว่าจะฟันศอกเข้าไปที่หน้าเขาอะครับพี่
อ่า แล้วเขาก็ไปเลย
ใช่แล้วเขาก็ไปเลยครับใช่ครับ
ยกแรกเลย ยังไม่ทันเหนื่อยเลย
<laughs> ครับพี่
ก็เลยได้ชกต่อเนื่องเลย
ใช่ครับพี่ให้ชกหน่อย
อ่าความมั่นใจตอนนี้
เออเต็มร้อยเลยครับพี่ผมมามาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่
เต็มร้อยเลยนะ มาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ครับฟิตซ้อมอย่างดีพี่
ถ้าจากนอกจากไฟที่แล้วก่อนหน้านี้ที่ได้ชกที่ไหนบ้างไหม
ไม่ได้ชกเลยครับพี่
ก็คือหายไป
ไม่ได้หายไปเลยพี่ไม่ได้ชกชกแต่แถวบ้านตัวเองครับพี่
ก็เกือบครึ่งปีเลยเอา อ่ะนี่ก็
ชกแต่พวกภูธรแม็กมวยไทยอะไรมานี้พี่
อ่ะ ก็เพิ่งกลับมาไฟที่สองเนาะ
ใช่ครับพี่กลับมาไฟต์ที่สองเออตอนนี้สิบแปดครับพี่
อายุเท่าไหร่ละ คนจังหวัด
เออพัทยาเลยครับชลบุรีเลยครับ
ไปปล่อยกิโลนะ
ปล่อยปล่อยประมาณสี่สิบแปดสี่สิบเจ็ดครับ
ครับเป็นเพศเราเป็นมวยอะไร
เออเป็นมวยเข่าฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ครับ ได้หมดเลยครับพี่
สูงร้อย
สูงร้อยหกสิบห้าพี่
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
มันน่าจะแปดสิบครั้งได้อยู่ครับพี่
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กันครับ
ครับ